ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะเอามื้อนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้าเนาะครับเนาะ ใกล้ละใกล้จอกมือจอเว้นเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะเลขไทยเฮา แต่เอามื้อนี้พ่อแต้มสิพามาติดตามเลขลาวพัฒนา วันพุธที่ สามสิบเนาะครับเนาะของเซียนกทม ส่งมาให้พ่อแต้มแล้ว ครับเนาะเอาพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนกทม ที่ส่งลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ตะเช้าตะเด็กเลยตะมึก <laughs> เอา เอฟ ซี พ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ วันพุธ พุธที่สามสิบเนาะครับ เอฟ ซี สามสิบ พย หกห้า ลาวพัฒนาเซียนกทม ครับ โอ้สี สีเบิดแล้ว
ตายแล้วว่าเงินก็บ่มีสิซื้อ
ครับ เอฟ ซี เซียนกทม บน วิ่งลูด บนวิ่งลูด ไม่แล้วครับ เอฟ ซี สองกับสามนี่ <laughs> บ่ไปใส่มาใส่ที่เลขเข้า <laughs> จับคู่ จับคู่บน สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ครับ คือบน ตัวเน้นครับ เอฟ ซี เน้น สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปดครับ เอฟ ซี นี่คือบนเนาะครับเนาะ บนวิ่งรูดสองกับสาม ตามเบื้องที่มันเน้นนี่สงสัยจะเน้นหลักสามเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าสามหกสามเจ็ดสามแปดเบิดคู่ตูเลย ครับ วันนี้ล่างครับ เอฟ ซี ล่าง ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง จับคู่ล่าง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าครับ เอฟ ซี สองสาม สองสี่ สองห้า นี่ สามสาม สามสี่ สามห้า ครับ ล่างเนาะครับเนาะวันนี้ตัวเน้นครับ เอฟ ซี เน้นที่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้า ครับเน้นเน้น สองหลายกว่าหนึ่งเนาะครับเนาะแต่ว่า หลักสามก็มีสามสามสามสี่สามห้าเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเทียบลูกซีหน่อยก่อน ครับ เอาก็เตรียมถอตัวถึงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ วันพุธที่สามสิบ พฤศจิกายนหกห้า ลาวพัฒนาเซียนกทมเนาะครับเนาะหรือว่าเซียนกรุงเทพ บนวิ่งลูดสองกับสาม จับคู่สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด นี่คือบนเนาะครับเนาะเน้นสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดครับ ส่วนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสอง จับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามสองสี่สองห้า สามสามสามสี่สามห้าเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนกทมเนาะครับ เอฟ ซี ส่วนตัวเน้นเพิ่นก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามสองสี่สองห้านะครับ ก็คือพ่อแต้มเว้าแหละครับเนาะตัวบ่เน้นเฮาก็มักเฮาก็จัดไปนำครับ เอฟ ซี เออแต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวนำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เซียนกทมงวดที่ผ่านมาก็ หกสามเข้าตรงๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ ล่าง หกสามเข้าตรงๆเซียนกทม ส่วนบนก็ มีแต่สามเนาะครับเนาะสามไปหลักร้อย ครับขาเขาวิ่งเอาก็ได้อยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะครับเอาหวด นี่ก็ขอให้โชคๆมันๆอีกเด้อครับเด้อให้เข้าปังๆอีกเด้อครับเด้อเซียนกทมเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี วันที่สามสิบนี่ ขอให้โชคๆมันๆอีกเนาะครับเนาะ เฉพาะสำหรับลาวพัฒนาของเซียนกทม อันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณในหลายๆเด้อครับเด้อเซียนกทม ส่งแนวทางเลขลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มฝากพี่ตอนน้องฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้โชคๆมันๆกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม